สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ท้องฟ้านะคะ สดใสนะ ท้องฟ้าโปร่งมากเลยนะคะ พอดีก้อนเมฆมาบังให้นิดหนึ่งนะคะ ทำให้ อ่า ท้องฟ้าเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะ นี่ค่ะบรรยากาศ สวยงามนะคะ ท้องฟ้าสวยงามมากๆ นี่ค่ะ แล้วจะให้ดูดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ ความสวยของดอกไม้นะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แปลงดอกไม้หน้าบ้านนะคะ อันนี้ก็ตอนแรกก็กะว่านะคะ จะต้องเอาออกนะคะ เพราะว่านะคะ นี่ค่ะ แต่ว่าพอเห็นว่าบานดอกนะคะ เอาออกไม่ลงนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยเป็นแปลงดอกไม้แบบนี้เลยนะคะ เวลาเขาบานดอกแล้วก็จะสวยมากนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นความสุขนะคะ ของคนที่ชอบดอกไม้ต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะคะ สดชื่นนะคะ เนี่ยพอแดดออกแล้วก็ยืนไม่ค่อยได้นะคะ แดดแรงนะคะ นี่ค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากนะคะทุกคนดูนะคะ สีม่วงๆนี้ก็เริ่มบานนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวให้ชมต้นนี้นะคะ ดอกเยอะมากนะคะนี่ ดอกเยอะมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ ความสวยของดอกสีม่วงๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเราปลูกเป็นแปลงนะคะ จะสวยมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ชอบเนี่ยดูดูเวลาลมโบกสะบัดนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะทุกคน ชอบมากเลยสีม่วงตัวนี้นะคะ สวยจริงๆดูนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยเวลาลมพัดนี่สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ สวยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะบรรยากาศนะคะ รอบนอกนะคะทุกคน ท้องฟ้าสวยงามมากเลยนะคะ เนี่ยหน้าบ้าน บรรยากาศวันนี้นะคะ สวยงามนะคะ ท้องฟ้าโปร่งมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แดดดีมากนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ ดูท้องฟ้านะคะ สวยงามค่ะ อันนี้ด้านบนนะคะ ก็ปลูกเอาไว้บังแสงแดดริมถนนนะคะ บังลมนะคะ นะคะ ก็บังท้องฟ้าบังแสงเอาไว้หน้าบ้านนะคะ ก็มีหลายชั้นนะคะ การกรองแสง ก็ทำให้ต้นไม้นะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ นะคะ เวลาเขาบานดอกสวยมากเลยนะคะ พรมญี่ปุ่นนะคะ บรรยากาศรอบนอกนะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะทุกท่าน